ทีนี้สำหรับมือใหม่แนะนำ ถ้าวันนี้คุณทำอะไรไม่ได้เลยต้องการ auto ไว้ก่อน ผมแนะนำดึงสัญญาณจาก Telegram โดยการกดปุ่มสีเขียวปุ่มสัญญาณครับ สีเขียวกดชึบเมื่อคุณกดปุ๊บปุ่มจะยุบลงไป นะครับ แนะนำ time frame ที่ตั้งไว้คือ M5 จะผิด time frame นะ แล้วก็กดปุ่มสีเขียวให้ยุบลงไปแบบนี้นะครับ เมื่อมันยุบลงไปแบบนี้คุณปล่อยเลย ถ้าคุณไม่มีเซิร์ฟเวอร์ผมแนะนำเซิร์ฟเวอร์กับ VPS คืออย่างเดียวกันนะครับ ถ้าคุณไม่มีเซิร์ฟเวอร์คุณจะ run คอมที่บ้านก็แล้วแต่ คุณก็พยายามเช็คว่าเน็ตมันจะหลุดไหม เท่านั้นเอง แล้วคุณก็เปิดพอร์ตไว้ แล้วก็พยายามอย่าให้พักหน้าจอนะครับ ถ้าใครที่พักหน้าจอก็พยายามเอาที่พักหน้าจอออก ไม่งั้นเน็ตหลุดนะครับ ถ้าจะให้ดีแนะนำเช่า VPS แล้วก็ run ใน VPS ไว้ กดปุ่มสีเขียวไว้ จากนั้นคุณนั่งรอดูผลงาน นะครับ ระบบจะเก็บสั้นอยู่ที่ 150 จุด ผมตั้งพื้นฐานเอาไว้แบบนั้น เมื่อกำไรกำไรกำไร แต่ถ้ามีออเดอร์ไหนที่มันผิดทางจริง ๆ ซึ่งมันไม่ได้ผิดบ่อยนะ พวกเรานานๆจะผิดสักทีหนึ่ง ออเดอร์ไหนผิดทางคุณสามารถที่จะ ยอม stop loss สามารถตั้ง stop loss auto ได้นะครับ หรือว่าคุณจะรอแบบว่าผิดทางจริง ๆ แล้วคุณจะยอม cut ทิ้ง ก็ได้ตามสะดวกแนะนำใครที่ถามผมมาว่า ทำยังไงไม่ให้ล้างพอร์ต cut สิครับ ไม่ให้ล้างพอร์ต ถูกไหมง่าย ๆ เลย ยอม stop loss แต่ถ้าคำถามนี้ว่าทำยังไงไม่ให้ขาดทุน โอ้อันนี้ยาก นะครับหนึ่งจุดเข้าคุณต้องแม่นไว้ก่อนละถูกไหมจะไม่ให้ขาดทุน 2 ทุนคุณต้องเยอะมากพอที่จะปล่อยให้กราฟลากถูกไหมครับ ถ้าคุณจะไม่ยอม stop loss หรือคุณต้องแก้ไม้เก่งมาก ที่จะแก้ทำให้ทุกออเดอร์ทั้งชุดกลับมาบวกได้ นะครับ นั่นคือทำยังไงไม่ให้ขาดทุน นะครับ ผมก็มีแนะนำนะว่าทำยังไง แต่คุณก็ต้องมีทุนให้เขานิดนึงนะครับเขาเรียกว่าการ cover trade นะครับ คือมีออเดอร์ใหม่กับออเดอร์เก่าเอามา cover กันแล้วปิดแบบไม่ขาดทุนนะครับ คือการใช้ปุ่มสีเหลืองนี้ฮะมือใหม่แนะนำเลย เมื่อกี้เรากดปุ่มเขียวไปแล้วนะ ปุ่มเขียวยุบลงไป หลังจากนั้นกดปุ่มสีเหลืองให้มันยุบลงไปด้วยแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะมีออเดอร์เก่าออเดอร์ใหม่ มันจะทำการ cover กัน อย่างเช่น มีออเดอร์ buy เก่าแล้วมันขาดทุนอยู่ ถ้าคุณมีออเดอร์ buy ใหม่ มันจะเอากำไรของ buy ใหม่ไปทบกับ buy เก่า แล้ว cover แบบไม่แบบเขาเรียกอะไร ไม้เก่าอาจจะขาดทุนนิดนึง buy ไม้ใหม่อาจจะกำไรมากมากกว่าหน่อยอะไรเงี้ย ก็ cover แบบมีกำไรไป สามารถกดให้ยุบไว้แบบทำงานตลอดเวลาได้ นะครับ หรือคุณจะให้มันทำงานแค่บางครั้งก็ได้ เช่น คุณจะไม่ต้องให้มันแบบกดให้มันทำงานปุ๊บ แล้วกดให้มันเด้งกลับขึ้นมา คือให้มันคำนวณแค่ตอนนั้น นะครับคำนวณแค่ตอนนั้นสมมุติคุณมีอยู่2ออเดอร์ ให้มันคำนวณ2ออเดอร์นี้ก่อนนะ แต่ออเดอร์ที่ 3 ไม่ต้องคำนวณก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับคุณก็สามารถกดให้มันเด้งกลับขึ้นมาได้ สามารถทำงานแบบนี้ได้นะสำหรับคนที่ใช้ระบบแบบค่อนข้างเขาเรียกว่ามีการปรับได้ตลอดเวลานะครับ ปรับฟังก์ชันได้ตลอดเวลา